โห
ตัวนี้นะคะจะเป็นไก่ค่ะที่ไม่ค่อยชอบขึ้นบันไดเท่าไหร่ Chicken Lift
เพราะมันขึ้นแต่ลิฟต์มันไม่ขึ้นบันไดขอบคุณนะคะมาทางนี้ต่อเลยค่ะ
Yeah.
เฮ้ยอร่อยมาก เฮ้ยอร่อยมากกรอบนอกข้างในนุ่มหนึบหงับ Food Diary กันกับแอมมิโนวันนี้ค่ะทุกคนมาตามโซเชียลเลยค่ะร้านพิซซ่าร้านนี้เป็นพิซซ่า homemade ที่มินอยากทานมานานแล้วค่ะวันนี้มาถึงแล้วค่ะที่ลาดพร้าว 18 นี่เองกับร้าน Ronin Pizza ค่ะ ขอถ่ายรูปเช็คอินซะหน่อยนะคะทุกคนมาค่ะสวยมากแก
มาแล้วค่ะพี่มิ้นตามมาจากโพสต์ใน IG Story ของ Food Diary ค่ะ
ป๊อปพี่ยังไม่ได้กดโพสเลยอะเป็นซามูไรปะเนี่ย
ป๊อปมาเป็นโรตี
ที่เนี่ยโรนินค่ะ
โอ
อะไรไหนก็ตาม้มาแล้วเข้าไปด้วยกันเลยก็กัน
ไปค่ะที่นี่ก็ยังมีร้านกาแฟด้วยนะคะ
อุ้ยนี่ไงดูดิกาแฟที่นี่มีอะไรบ้างคะ
จะมีเป็นคั่วอ่อนคั่วกลางแล้วก็คั่วเข้มค่ะ
คั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะคะคั่วอ่อนก็จะเป็นสายผลไม้ค่ะแบบฟรุต หนึ่งสอง
โห
โน
น่ากินมากค่ะจะบอกว่าที่ Ronin Pizza เนี่ยไม่ได้มีแต่พิซซ่าที่เป็นตัวชูโรงเนาะป๊อปเนาะเขาอยากเห็นป๊อปทานตัวนี้มากเลยอะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวตัวนี้ป๊อปขอแนะนำเองค่ะ
อะไรคะ
<laughs> ตัวนี้นะคะจะเป็นไก่ค่ะที่ไม่ค่อยชอบขึ้นบันไดเท่าไหร่
คือไก่อะไรคะ
Chicken Lift
อ๋อเพราะมันขึ้นแต่ลิฟต์มันไม่ขึ้นบันไดขอบคุณนะคะมาทางนี้ต่อเลยค่ะ
Yeah. <laughs> ในเมื่อเรามาสองคนนะคะ ก็อยากเห็นพี่มิ้นกินกับน้องป๊อปได้ปะ
อ๋อได้
อืม
มันกระดูกเรียวแบบนี้และนี่คือ Chicken Rib อร่อยลืมปีกเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก CP ของเรานี่เองไก่นี่คือแบบนุ่มฉ่ำอร่อยได้ในกระดูกเดียวค่ะต่อมาเป็น Spicy Chicken นะคะเป็นไก่ที่เรียกได้ว่าแบบว่าปรุงรสมาอย่างดีนะคะแล้วก็นี่โรยด้วยออริกาโนแบบนี้ค่ะเป็นเครื่องเทศหอมๆใช้ไก่สดอนามัยจาก CP สดสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานระดับโลกเลยนะคะทำเมนูไหนก็อร่อย ที่ร้านเนี่ยเขาจะมีตัว dip หลากหลายรสชาติมาให้เลือกสรรอย่างตัวนี้ก็จะเป็น spicy dip มีความแบบมายองเนสเผ็ดๆนิดหน่อยอร่อยมาก
ไก่อย่างเดียวก็อร่อย
จิ้มมาอร่อยมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะพิซซ่ามาการีตาเนี่ยเป็นแบบว่า Italian style นะคะก็จะมีแบบมอสซาเรลล่านะคะมี tomato หรือว่ามะเขือเทศรวมไปถึง basil Ronin Pizza ใส่ใจเรื่องแป้งพิซซ่าที่สุดค่ะมีการหมักแป้งนานถึง72 ชั่วโมงนะคะทำให้แป้งเนี่ยมีความนุ่มทานเข้าไปเราจะรู้เลยว่าไม่เหมือนพิซซ่าที่เคยทานที่ไหนค่ะ เห็นไหมคะว่าเขามีความบางอยู่บริเวณตรงนี้ตรงบริเวณขอบค่ะก็คือมีความกรอบ เฮ้ยอร่อยมากกรอบนอกข้างในนุ่มหนึบหนับ คือทุกคนแบบรีวิวร้านนี้กันเยอะมาก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่รีวิวคนแรกที่มันทำให้ดังเปรี้ยงปร้างเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
ท่านนี้
ท่านเอ้ย
เอ้ ย
มียูทูบเบอร์คนหนึ่งนะคะเขารีวิวตัวนี้เป็นพิซซ่าแฮมทรัฟเฟิลค่ะ เขาบอกว่าของ Ronin Pizza คือที่สุดทำให้ Ronin Pizza ดังขึ้นมาจ้ะกลิ่นทรัฟเฟิลเนี่ยชัดเจนมากแล้วที่เห็นเลยค่ะ เป็นทรัฟเฟิลเป็น black truffle นะ เป็นทรัฟเฟิลสีดำหอมมาก
เอ้ย
แช่ มันรู้ได้เลยว่าใส่ truffle oil แบบไม่อั้นเลยนะ
อืมอร่อยมาก
มากเลยอะ ร้านนี้นะคะ นอกจากจะมาทานที่ร้านได้แล้วสาขาลาดพร้าว 18 เนี่ย สามารถสั่ง Delivery ได้ด้วย 3 ช่องทางเลยค่ะ Grab Lineman แล้วก็ Robinhood สะดวกสุดๆ เธอ วันหลังไม่ต้องมาถึงนี่ก็ได้
อืม
เดี๋ยวสั่งกินที่ออฟฟิศเนาะ อันนี้คือซีซ่าสลัดค่ะทุกคนโรยด้วยพาร์เมซานชีสแล้วก็มีเบคอนกรอบ ผักสดกรอบ ตัวน้ำสลัดก็คือดีมาก ใครอยากมาทานแบบว่าโฮมเมดพิซซ่านะคะ ของทานเล่นต่างๆ ที่แบบอร่อยขนาดนี้ที่ Ronin Pizza สามารถมาทานเหมือนมิ้นท์กับป๊อปได้ที่สาขาลาดพร้าว 18 ค่ะ สาขาอื่นๆนะคะ สามารถไปดูได้ที่ Facebook ของ Ronin Pizza ได้เลยค่ะ ฝากอะไรต่อดีคะป๊อป ฝากรายการเราดีกว่าป๊อปปะ
IG ค่ะ Facebook
Facebook TikTok
YouTube ค่ะ
YouTube หรือว่าเข้าไปทุกแพลตฟอร์มโซเชียลได้เลยนะคะ พิมพ์มาว่า Food Diary นี่เองค่ะ
อิ่มแล้วค่ะพี่มิ้นหนูกลับก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ป๊อปจ่ายขอบคุณค่ะ Food Diary กินกับแอร์มินโนค่ะ